สวัสดีครับกลับมาเจอกันช่อง Nucardworld นะครับ วันนี้ผมได้รับคำถามมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับสำหรับหลายๆคนที่ติดตามหรือมีคำถาม พี่นุครับ ผมจะเริ่มยังไงกับการเล่นการ์ดพี่นุมีคำแนะนำ ในการเริ่มต้นยังไงดีครับ ในมุมมองของพี่เลยนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ให้หลายๆคนฟังว่าหลักๆ คือถ้าเราถนัดอะไรให้เราเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือในสิ่งที่พี่มองว่าโอเค มันสนุกแล้วก็เราจะ enjoy กับมันได้นานก็คืออย่างเช่น เราชอบกีฬาใช่ไหมครับโอเค เลือกมา1กีฬาที่เราถนัดหรือเราชอบดูแล้วกันนะครับต่อให้เราเล่นไม่เก่งแต่ถ้าเราชอบมันก็จะเริ่มสนุกละคราวนี้เราก็มาเลือกนักกีฬาที่เราชอบ อย่างเช่นเราชอบบาสเกตบอลแล้วกันนะครับโอเค เราชอบดูบาสแล้วนักกีฬาคนไหนที่เราชอบดูอ่ะหรือนักกีฬาคนไหนที่เป็น favorite ของเราเลยนะครับเราก็เลือกคนคนนั้น เริ่มจากการสะสมนะครับอย่างเช่นใครชอบนักกีฬาปี 90 อย่างเช่น micheljordan หรือโคบี้ไบรอันนะครับก็สามารถเก็บนักกีฬาเหล่านั้นได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีทุนขนาดไหน ถ้าเราไม่ได้มีทุนเยอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อการ์ดที่มีมูลค่าสูงมาก ถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าเราเริ่มจากการเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบ หรือใครที่ชอบการ์ดเกม ผมชอบวันพีชครับ โอเค แล้วตัวละครตัวไหนล่ะ ถ้าเราไม่ได้รู้จักตัวละครอ๋อแน่นอนใครที่ดูวันพีชก็ต้องรู้จักลูฟี่ ก็เริ่มจากการซื้อลูฟี่ง่ายๆเลยครับ ทุกๆอย่างเริ่มจากสิ่งที่เราชอบมันจะง่ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยศึกษาเรื่องของเลเวลของการ์ดว่าใบไหนหายาก ใบไหนมีเยอะในตลาดนะครับ หรือใบไหน rare ใบไหน super rare หรือเขาเรียกว่า secret rare ที่มันหายากนะครับ มูลค่าก็จะสูงตามความหายากง่ายของการ์ดใบนั้นๆ นั่นก็คือสิ่งที่เริ่มต้นที่ง่ายที่สุดไหมครับ คราวนี้มาพูดถึงโหมดที่คนที่แบบพี่นุครับ ผมอยากลงทุนจะทำยังไง อันที่1 budget ก่อนเลย นะครับ จริงๆแล้วการลงทุนการ์ดการเริ่มต้นคือ ถ้าเราเริ่มจากความชอบ แล้วมันยังมีช่องทางในการทำเงินเนี่ยแฝงเข้ามาด้วยเราสามารถทำเงินกับสิ่งที่เราชอบด้วยเช่นกัน อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่า ผมชอบโคบี้ไบอันนะครับหรือการ์ดโคบี้ใบหนึ่งการที่เราจะทำกำไรกับมัน เราต้องเห็นก่อนว่าการ์ดใบนี้ทำกำไรกับมันได้ทางไหนได้บ้าง อย่างเช่น ซื้อมา1ใบถือไว้ราคาขึ้นรอราคาขึ้นถูกไหมครับ แต่การซื้อแต่ละใบเนี่ยถ้าเราซื้อการ์ดที่ไม่ได้ rare มากหรือแบบมีขายในตลาดเยอะมาก โอกาสที่ราคามันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีน้อย ง่ายๆเลย demand supply ถ้า supply มีเยอะโอกาสการ์ดราคาขึ้นมันก็น้อยถูกไหมครับ เหมือนทุกตลาด แต่ถ้า supply มันมีน้อย นั่นหมายความว่าความต้องการคนถ้ามันมีมากพอกว่าของในตลาดราคามันก็จะขึ้นถูกไหมครับ นี่คือ simple แบบ logic ง่ายๆ ที่ทุกๆ market ก็น่าจะเหมือนกัน คราวนี้นี่คืออันที่ 1 เรื่องของในการซื้อการ์ดที่มันมีน้อยอยู่ในตลาด ในอนาคตมันมีโอกาสขึ้นนะครับ เพราะว่า supply มันมีน้อยถูกไหมครับ อ่ะคราวนี้เรื่องของช่องทางละกันช่องทางในการทำเงินอีกทางหนึ่งก็คือซื้อ raw การ์ดที่ยังไม่ได้เกรด พูดถึงเรื่องของการ์ดที่ยังไม่เกรดก่อนละกัน การ์ดที่ยังไม่เกรดก็จะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือใบเขาเรียกว่าใบ raw นะครับใบ raw นะครับใบ raw ใบที่ยังไม่เกรด นะครับ แล้วอันนี้คือใบที่เกรดแล้ว นะครับ นี่คือเกรด เกรดแล้วหมายความว่าคะแนนก็จะเป็น 9.5 เห็นไหมครับ ก็คือใส่กรอบมา เวลาเราซื้อการ์ดมา 1 ใบ ในมูลค่าสมมติยกตัวอย่าง 5,000 บาท ใบแบบ raw แบบนี้นะครับ แบบ raw ก็คือ ถ้าเราส่งเกรดไปส่วนใหญ่หรือส่งไปประเมินคุณภาพของการ์ดนะครับ ถ้าเราได้ 10 นะครับ ส่วนใหญ่การ์ดจะเพิ่มมูลค่าอัตโนมัติ อย่างเช่น ซื้อมา 5,000 บาท ส่งไปเกรดได้คะแนนกลับมาเป็น 10 โดยประมาณ 2 เท่าถึง 3 เท่าครับ ราคาการ์ดจะขึ้น นั่นหมายความว่านี่คือทางที่ 1 เราสามารถ make money กับมันได้ ก็คือซื้อมา 5,000 ส่งเกรดไปได้ 10 อาจจะขายได้ 15,000 นี่คือ 1 ทางในการทำเงินของการ์ด แต่สิ่งสำคัญมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เราต้องมีความรู้เรื่องของการประเมินการ์ดเช่นกันนะครับ ว่าในการให้คะแนนของการ์ดเนี่ยเขาประเมินจากอะไรบ้าง อย่างเช่น ประเมินจากมุม ประเมินจาก centering ของการ์ดว่าการ์ดที่ปริ้นออกมาเนี่ยอยู่ตรงกลางหรือเปล่า หรือ edge หรือขอบต่างๆ มีรอย damage ตรงไหนบ้างนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าการ์ดเรามองแล้วด้วยตาเปล่า มันดูค่อนข้าง 90%นะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสที่ผมจะส่งเกรดนะครับ จะมีสูง แต่ถ้ามองแล้วว่ามีรอยเยอะ มี damage ที่มุม หรือมีตรงไหนที่มันรู้สึกว่าโอเค โอกาสที่การ์ดใบนี้จะได้ 10 ไม่มี ผมก็จะไม่ส่ง ก็จะขายเป็นอย่างเช่น ถ้าเราซื้อมาถูกซื้อมา 500 ขายไป 600 เหรียญก็กำไรแล้ว 100นึกออกไหมครับ นี่ก็คือจริงๆแล้วมันมีหลาย ๆ ช่องทางที่เราสามารถทำเงินกับมันได้สำหรับน้อง ๆ มือใหม่หรือสำหรับหลาย ๆ คนที่รู้แล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อ นี่คืออีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถทำเงินกับมันได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากช่อง Nucardworld ด้วยนะครับ ใครชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ดหรือ Trading Card นะครับ ฝากติดตามแล้วก็ติดตามเราได้เลย ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าหลาย ๆ คนมีคำถาม แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบหรือให้ความรู้ทั้งหมดกับทุกคนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บาย